สวัสดีพี่ๆทุกท่านเด้อ วันนี้ก็เป็นวันที่ สองโอ้ยุง โอ้ยุง โอ้ตัวเบ้อเร่อเลย กัดเข้ามากัดก้อย กินเลือดไปตัวเบ้อเร่อเลยไปไหนแล้ว เข้ามาได้ยังไง เนี่ยวันนี้เป็นวันที่สองแล้ว ที่ได้ยา ตัวแรง เมื่อวานก็ร่างกายก็ปรับสภาพเข้ากับยา วันนี้ก็ปรับ <coughs> เหมือนเดิม แต่นี่ก็หกโมงเช้า หลังจากที่ผ่านพ้นช่วงเวลาที่ กินยาตอนสามทุ่มแล้วก็ บุกมายันสว่าง นี่ก็จะประมาณนี้เลยพี่ทุกท่าน นี่ อาการเป็นยังไง แพ้ยาไหม ก็เริ่มเริ่มมี มีอาการให้เห็นเป็น ที่น่าสงสัยอยู่ หมอเพิ่นบอกว่าให้ดูว่าเรามีอาการแพ้ยาไหมหรือว่า อะไรยังไงเราจะรู้ของเราเอง ก็เริ่มมีผื่นขึ้นนิดหน่อยแต่ไม่รู้ว่าเป็นผื่นผื่นที่ แพ้ยาหรือเปล่า หรือเป็นผื่นที่ ผื่นลมผื่นลมพิษผื่นอะไรหรือเปล่า ต้องดูอีกครั้งนึงเพราะว่ามันเริ่มมีผื่นขึ้น มัน คันๆแล้วก็ มันเคืองๆตาแสบๆตา เนี่ย เป็นเพราะ ฤทธิ์ยาหรือเปล่า แล้วก็อีกอย่างก็ ระบบขับถ่ายของเรา นะระบบกำจัดของเสียถ่ายเทของเสียก็ ยัง ไม่รู้บอกไม่ถูกมันยังไม่รู้ เดี๋ยวดูวันนี้กัน คืนนี้ก็เมื่อคืนก็เปิดหน้าต่างนอนแล้วก็ กว่าจะได้นอน พออยู่กับฤทธิ์ยาสู้กับยาอยู่ แต่ก็ดีกว่าคืนแรก คืนแรกก็หลังจากนี้เป็นต้นไป ก็ถึง วันที่หมอนัดอีกครั้งหนึ่งนั่นแหละ ถึงจะไปให้หมอดูอาการ ว่ามันร่างกายเราปรับสภาพได้ไหม สู้กับตัวยาที่ให้มาไหวไหม ถ้าสู้ไหวก็วันนู้นถ้าให้เดาไม่ผิดนะ วันที่ไปพบแพทย์ ถ้าร่างกายเราโอเคตอบรับกับ ยาที่หมอเพิ่นให้มา ไม่แน่หมอเพิ่นอาจจะเพิ่มตัวยาขึ้นให้แรงขึ้นอีก อาจจะ ขึ้นอีกสักสองสาม สองสามเม็ดหรือประมาณนี้แหละ เดาเอาอันนี้แค่สันนิษฐานแค่เดา ในความคิดของพี่เพชรนะ แต่ถ้าไป ไปวันที่หมอนัดไปแล้วร่างกายเรา มันปรับสภาพ มันสู้กับยาไม่ไหวเพิ่นอาจจะลดตัวยาลงให้อีกสัก เม็ดสองเม็ดก็ได้อันนี้แค่เดาสันนิษฐานเอา ตอนนี้ก็ ขาดไม่ได้แม้แต่วันเดียวมื้อเดียว ถ้าเราไม่กินวันเดียว ก็คือเราต้องนับหนึ่งแล้วก็เริ่มใหม่ นับหนึ่งคือจาก ปกติเราก็รักษาอยู่แล้วใช่ไหม รักษา กินครั้งหนึ่งก็กินครั้งแรกก็นับหนึ่ง สมมติเรากินไป ยี่สิบเก้าวันเราลืมกินอย่างนี้ วันที่สามสิบเราลืมกิน เราก็ต้องไปนับหนึ่งวันที่สามสิบใหม่ สามสิบเอ็ดใหม่ คือไอ้ที่กินกินมาเนี่ยคือ มันต้องทิ้งไปแล้วก็นับใหม่เริ่มใหม่ นั่นแหละสำคัญตรงนี้แหละ ล่าสุดตอนนี้ก็โอเค รู้สึกว่าร่างกายมัน บอกไม่ถูก มันเพิ่งวันที่สองเอง มัน ยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก แต่ก็ดีดีกว่าวันแรกหน่อยนึง ข้างบนนี้ก็อากาศถ่ายเทดี เดี๋ยวต้องไปลงข้างล่างอีกน้อยหนึ่งกัน เสียบน้ำร้อน ต้มน้ำร้อน โอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านเด้อ เดี๋ยวตามดูอาการว่าเป็นยังไง วันนี้เป็นยังไงโอ้ รู้สึก บอกไม่ถูก ไปแล้วบ๊ายบาย